สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโบมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกใหม่มาแนะนำนะคะ เป็น Room and Pillow Spray Room and Pillow Spray ก็คือสเปรย์ที่เราเอาไว้ใช้ฉีดหมอน ฉีดห้องนะคะ เป็นสเปรย์ปรับอากาศ มันมีลักษณะพิเศษยังไงก็คือมันเป็นธรรมชาติ มันส่วนผสมทำมาจากน้ำมันหอมระเหยนะคะ ตัวนี้กลิ่นใหม่ออกแล้วกลิ่น Sleepy นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำมันหอมระเหย Clary Sage Ylang Ylang แล้วก็ Sandalwood นะคะ หอมมาก เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มาก ส่วนตัวเนี่ย บัวชอบเอามาฉีดเสื้อผ้าเลยนะคะ เหมือนแทนน้ำหอมอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่อบอุ่น มันหอม เป็นกลิ่นแนวผู้ชายนะคะ กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นเหมาะมากเลยที่ตามสรรพคุณเลยเอาไว้ฉีดก่อนนอน ฉีดหมอนจะช่วยให้เราหลับสนิท หลับง่ายตลอดคืน ใครที่มีปัญหานะคะ นอนหลับยาก ฉีดเลย ฉีดม่าน ฉีดหมอนนะคะ ฉีดได้ทุกพื้นผิวที่เป็นผ้าเลยนะคะ กลิ่น Sleepy ออกแล้วนะคะ นะคะ เอ่อ หอมเซ็กซี่เอามาฉีดเสื้อผ้าก็ได้ สมมุติว่าจะไปทำงาน วันนี้ก็เอามาฉีดเสื้อผ้า วันนี้บุ๊กก็ฉีดไปแล้วนะคะ กลิ่นเข้มมากนะคะ ฉีดไปสองทีเท่านั้นนะคะ สองสามทีเท่านั้นนะคะ กลิ่นเขาจะชัดเจนเนี่ยนะคะ อ่า ข้อดีบอกไปแล้วเนอะว่าไม่ไม่มีทางเวียนหัว เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมาจากน้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะคะ ลองไปศึกษาดูใครศึกษาจะรู้ว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยใช้บำบัดอาการซึมเศร้า อาการนอนไม่หลับ อาการความเครียดความวิตกกังวลได้จริงนะคะ หลังจากที่เราได้กลิ่นเนี่ย นอกจากห้องของเราจะหอม รถยนต์จะหอม แล้วมันเป็นการปรับสมดุลอารมณ์นะคะ เป็นการบำบัดความรู้สึก บำบัดความเครียด อืม ได้จริงนะคะ แล้วก็ยกระดับคลื่นพลังงานในห้องนะคะ ฉีดไปทั่วๆเลยนะคะ อันนี้กลิ่นใหม่นะคะ Sleepy ออกแล้วนะคะ เป็นกลิ่นที่ขายดีมากตัวนี้นะคะ มีแต่คนชอบ กลิ่นจะเป็นแนวอบอุ่นเซ็กซี่ ไม่หวาน เอาเหมาะมากกับคุณผู้ชาย ฉีดเสื้อผ้าก็ยังได้เลย หอมแบบ แล้วไม่ได้กลิ่นแล้วก็ไม่เวียนหัวนะคะ ตัวบัวเนี่ยเป็นคนที่แพ้น้ำหอมสังเคราะห์นะคะ ถ้าได้ฉีดน้ำหอมแบบจะเวียนหัวจะมีการเวียนหัวแบบน้ำหอมปรับอากาศฉีดห้องที่เป็นที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์เนี่ยได้กลิ่นแล้วจะเวียนหัว อ่าแล้วจะบอกว่าน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยไปดมมากๆจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ เป็นเป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำสิ่งที่ดีต่อเราดีต่อสุขภาพ ดีต่อคนที่หายใจเข้าไปนะคะ ก็กลิ่นนี้เลยนะคะ Sleepy นะคะ นี่ให้ดูแพ็กเกจนะคะ ฉีดเปิดขวดแล้วก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดไปทั่วๆห้อง ฉีดพรม ฉีดอะไร ฉีดเสื้อผ้า ฉีดม่าน ฉีดหมอน ฉีดกระเป๋าผ้าก็ได้นะคะ แล้วก็ขวดใหญ่มากใช้ได้นานนะคะ ขวดอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ